ครับท่าสุดท้ายท่าที่ 4 เป็นท่า Diamond Push Up ท่านี้จะให้ทำมือเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับ
โย่ สวัสดีครับเพื่อนๆผม Max Body Fit ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆสร้างกล้ามอกด้วยท่าวิดพื้นครับ สำหรับกล้ามอกนั้นจะมี 3 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกอกบน ต่อมานะครับ อกกลาง แล้วก็อกล่างครับ ส่วนจะมีท่าอะไรบ้างนั้น ไปรับชมกันเลย ท่าแรกนะครับเป็นท่า push up แบบเบสิกเลยครับ ไปดูดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยครับ ท่า push up หรือวิดพื้น สำหรับท่านี้ให้เพื่อนๆเซตลำตัวให้อยู่แนวระนาบเดียวกับพื้นนะครับ โดยให้กางแขนกว้างกว่าหัวเล็กน้อย และตำแหน่งมือก็ให้อยู่ตรงประมาณราวนมครับ จากนั้นก็ ค่อยๆลงขึ้นช้าๆเป็นจังหวะครับ ส่วนขานั้นเราจะกางแคบหรือกว้างก็ได้อันนี้ไม่ซีเรียสครับ สำหรับท่านี้จะบริหารกล้ามอกส่วนกลางครับผม จะทำอยู่ที่ 15-20 ครั้ง 3 เซตครับผม ลุยกันเลย ครับท่าที่ 2 เป็นท่า Inclne push up เพื่อนๆต้องหาพื้นที่ที่ทำให้ตัวเราวางแบบชันขึ้นลักษณะนี้นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงบ้าง มาครับเพื่อนๆมาต่อที่ท่าที่ 2 ครับท่า Inclne push up สำหรับท่านี้ให้เพื่อนๆหาพื้นที่ที่มีความสูงจากพื้นประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ให้เซตลำตัวไปในแนวชันขึ้นครับ จากนั้นก็กางแขนกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยครับผม โดยที่ ตำแหน่งมือจะอยู่ประมาณราวนมของเรานะครับราวหน้าอก จากนั้นก็ ขึ้นลงเป็นจังหวะช้าๆนะครับ ส่วนขานั้นเพื่อนๆจะกางแคบหรือกว้างก็ได้ อันนี้ไม่ซีเรียสครับ สำหรับท่านี้จะได้บริหารกล้ามอกส่วนล่างครับ จะทำอยู่ประมาณ 15-20 ครั้ง 3 เซตนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆเป็นท่าที่ 3 ท่า Decline Push Up จะตรงกันข้ามกับท่าเมื่อกี้ครับ เป็นท่า ที่จะต้องทำให้ลำตัวเราชันลงเป็นลักษณะนี้ครับ ชันลงมาครับ ไปดูดีกว่าว่าทำยังไงครับ
มาต่อกันเลยครับกับท่าที่ 3 ท่า Decline Push Up สำหรับท่านี้ให้เพื่อนๆหาพื้นที่ที่มีความสูงจากพื้นประมาณ 1 เมตรนะครับ จากนั้นก็ให้เซตลำตัวไปในแนวชันลงนะครับ โดยที่กางแขนกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย เวลาลดตัวลงก็ให้กางข้อศอกออกประมาณ 45 องศาครับ ส่วนขาเพื่อนๆจะ กางแคบหรือกว้างก็ได้นะครับ โดยทำเป็นจังหวะขึ้นลงช้าๆ ตามจังหวะการหายใจเลยครับ ท่านี้ให้ทำอยู่ 15-20 ครั้งประมาณ 3 เซตครับ สำหรับท่า Decline Push Up นั้น จะเป็นการบริหารกล้ามอกส่วนบนนะครับเพื่อนๆ ลืมบอกไปครับเพื่อนๆ มือให้วางอยู่ในตำแหน่งราวนมนะครับ เหมือนกันทุกท่าเลย
นะครับท่าสุดท้ายท่าที่ 4 เป็นท่า Diamond Push Up ท่านี้จะให้ทำมือเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับ เพื่อนๆสามเหลี่ยม
มาครับเพื่อนๆ มาต่อที่ท่าที่ 4 ครับ ท่าสุดท้ายแล้วครับ ท่า Diamond Push Up สำหรับท่านี้ให้เพื่อน ประกบมือเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ให้วางอยู่ในตำแหน่งราวนม จากนั้นก็ค่อยๆลง ขึ้นเป็นจังหวะโดยที่ข้อศอกกลาง 45 องศาเหมือนกันครับ ส่วนปลายเท้าก็ เอาตามที่เราถนัดเลยจะกว้างก็ได้แคบก็ได้ครับ ท่านี้จะเป็นการบริหาร กล้ามอกด้านในนะครับ จะให้ดูเต็มมากยิ่งขึ้น สำหรับท่า Diamond Push Up นั้นให้ทำอยู่ประมาณ 15-20 ครั้งครับ 3 เซตครับผม ไปลุยกัน เพื่อนๆครับ ขอเสริมนิดนึง ในทุกๆท่าของการบริหารกล้ามอก เพื่อนๆอย่าลืมล็อกสะบักกันด้วยนะครับ เพราะว่าการล็อกสะบักจะสามารถทำให้โฟกัสหน้าอกได้มากยิ่งขึ้นครับ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับท่าบริหารกล้ามอก 4 ท่าที่ผมแนะนำไป มีทั้ง Push up Basic Incline Push up Decline Push up แล้วก็สุดท้าย Diamond Push up ซึ่ง 4 ท่านี้สามารถทำให้กล้ามอกเด่นชัดขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเป็นท่าง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย แต่เพียงแต่ใช้พื้นกับที่สูงๆนิดนึงเท่านั้นเองครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปมาจนจบนะครับสำหรับวันนี้ อยากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร การออกกำลังกายแบบไหน ลืมรับชมกันด้วยนะ สวัสดี Max Body Fit ขอตัวลาไปก่อนครับ ลืมบอกไปเพื่อนๆอย่าลืมไปกดติดตามที่ช่อง Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเหมือนกันเลย Max Body Fit MAX BODY FIT ครับ Max Body Fit อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยครับ ไปแล้ว